ค่ะก็เริ่มอ่านหนังสือของ JK ก็เรื่อง Harry Potter เนี่ยค่ะก็คือตอนแรกเนี่ยเราก็เห็นเพื่อนเราอ่านตั้งแต่สมัยมัธยมอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกเราก็ยังไม่ได้สนใจนะก็แบบเฮ้ยทำไมเพื่อนเรามันแบบ มันดูคลั่งไคล้กันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่าทำให้เราสนใจหนังสือเรื่องนี้นะคะ คือพอยิ่งพออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็รู้สึกแบบ มันคือหนังสือของ JK มันเหมือน แต่งต่อเติมจินตนาการของเด็กๆนะคะคือแบบมีโลกเวทมนต์มีสัตว์ มหัศจรรย์มีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรายิ่งพอเรารู้ เรื่องราวชีวิตของ JK เราก็แบบคือผู้หญิงคนนี้แบบ ทำไม มีเรื่อง มหัศจรรย์หลายอย่างเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ หนังสือได้รับรางวัล3เล่ม ซ้อน3ปีติดอย่างแบบอะไรนะ Nestle Smarties ใช่ไหมคะแล้วก็แบบเป็นคนที่ ทำสร้างสถิติแล้วก็ทำลายสถิติของตัวเองแบบหลายอย่างคือหนังสือของ JK อะค่ะเหมือนมันเขา ใช้ เหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือและหนังสือก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาคือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ในหนังสือคือมาจาก ตัว JK เองแล้วก็ สิ่งที่อยู่รอบตัวเขาทั้งชีวิตครอบครัวคนรอบข้างอะไรต่างๆนานาคือเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันประกอบสร้างมาเป็นหนังสือเรื่อง Harry Potter อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ผลงานอื่นๆของ JK เนี่ยก็ มีโอกาสได้อ่านบ้างค่ะก็ ทั้ง อิคาบ็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วน หมูคริสต์มาสนี่ยังไม่เคยได้อ่านเหมือนกันก็ดีใจค่ะที่จะได้เป็น ของรางวัลนะคะ ด้วยความที่เราทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ เราก็จะใช้การสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็ ทางเว็บไซต์หรือว่าทาง LINE แอดเนี่ยสัดส่วนใหญ่ก็คือก็ได้รับ ความช่วยเหลือหรือว่า แอดมินเนี่ยน่ารักมากๆนะคะในการดูแลลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ เอเชียบุ๊คก็ยังมีโปรโมชั่นที่น่ารักน่ารักสำหรับคนอ่านอยู่เสมอๆนะคะ ก็ ขอบคุณเอเชียบุ๊คนะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะสำหรับคนที่รักการอ่านหนังสือแล้วก็รักหนังสือของ J.K. Rowling นะคะขอบคุณค่ะ